สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งคอมเมนต์การกดแชร์แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ เรื่องราวที่มาแชร์ ให้รับทราบกันนะคะ เป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจรับไว้เป็นพลังงานดีๆ ที่เข้ามาได้รับฟังมีความสุขในทุกๆวันนะคะ topic ของเราเช้านี้ค่ะ เราจะมาเล่นใน topic ที่ว่า ความจริงของความรักที่จะปรากฏ ขึ้นในไม่ช้านี้นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ มาดูซิสามไพ่นะคะ The Moon นะคะ Moonology ของเรานะคะ โฟกัสที่ภาพที่ 1 ค่ะ ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 เลือกไม่ได้กดหยุดไปก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่ 1 นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ความจริงของความรักที่จะปรากฏขึ้น ในไม่ช้านี้นะคะ เป็นอย่างไรมาดูซิ ของคนกองที่ 1 นะคะ ความจริงของความรักที่จะปรากฏขึ้นในไม่ช้านี้ ของคนกองที่ 1 ค่ะ 10 เหรียญนะคะ ความมั่งคั่งนะคะ โอ้โห ร่ำรวย คุณจะได้พบใครคนใดคนหนึ่งนะคะที่เข้ามา support ดูแลคุณทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ทำให้คุณต้องลำบากอะไรเลยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมากมายนะคะ หรือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว หรือเป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ เป็นระดับคนผู้นำผู้บริหารนะคะ หรือว่าคนที่มีมั่งคั่งในตัวตนของตัวเองมากๆเลยนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่อายุมากคุณมากก็ได้นะคะ มีความต่างกันก็ได้ เป็น10เหรียญที่มีความมั่งคั่งอบอุ่นอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาแต่งงานกับคุณ จะเข้ามา support ดูแลกับคุณ แล้วก็จะมีลูกมีหลานนะคะ มีความสุขนะคะ ที่มัน ไร้ความกังวลใดๆนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่เข้ามาดูแลคุณทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ให้คุณต้องลำบาก คุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ หน้าที่การงานการเงินความสุขสมหวังในชีวิตนะคะ คือ มั่งคั่งมากๆนะคะ คนกองที่1นะ ใบเดียวนี่คือตอบโจทย์ได้ทั้งหมดเลยนะคะ คุณจะได้พบเจอกับใครที่มั่งคั่งร่ำรวย 1ถ้วยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นเริ่มต้นใหม่แบบเป็นเรื่องจริงนะคะ สัมผัสและจับต้องได้ ความรู้สึกมันเป็นสิ่งใหม่ๆ สิ่งสวยงามที่จะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเกินเอื้อม มันเกินฝัน มันไม่คาดคิด มันไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่วิเศษที่สุดนะคะ ที่มันเลอค่า ที่มันงดงามนะคะ รอคุณอยู่ดูสิ สวยงามมากๆเลยนะคะ 10 เหรียญแล้วก็1ถ้วย ความสุขอุดมสมบูรณ์แล้วก็ความมั่งคั่ง คนคนนี้จะเข้ามาเปลี่ยนนะคะ ชีวิตนะคะ ทำให้คุณมีความสุขล้นเอ่อมากๆ ฟูฟ่องนะคะ แล้วก็มีความสุขทั้งกายและใจนะคะ ตลอดไปเลยทีเดียวนะคะ 8ถ้วย อะไรที่มันไม่ชัดเจน มันไม่มีความสุขนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่มันยังค้างคา มันจะถูกเคลียร์ไป เพราะฉะนั้นปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลานะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ให้มันรู้สึกว่า มันยังคง มีความหวังและความสุขอยู่เสมอนะคะ 8ถ้วย คนคนนี้ที่คุณจะได้พบเจอนะคะ เป็นเรื่องราวของเขาว่ามีอุปสรรคอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายในชีวิต อาจจะมีเรื่องราวของความผิดหวัง 9ดาบนะคะ ความเสียใจ ความกังวล ความ คิดมากนะคะ ไม่ต้องกลัวอย่างไรเสียนะคะ ก้าวต่อไปในวันที่แบบเหมือนกับว่า เราต้องมีพลังแล้วก็กำลังใจในการสู้ต่อไปนะคะ สิ่งที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมาค่ะ มันจะทำให้มันเป็นบทเรียน เพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จได้ เริ่มต้นใหม่ทุกวัน แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะ 4 ดาบนะคะ 4 ดาบ แล้วก็ 8 ดาบ เพราะฉะนั้น อะไรก็ตามนะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องใช้ความจริงเป็นหลักนะคะ ในการดำเนินชีวิต แน่นอนความรู้สึกของเรากว่าที่เราจะเป็น 10 เหรียญความมั่งคั่ง 1 ถ้วย เราจะต้องผ่านความไม่สบายใจ ความทุกข์ ความเศร้า ความเจ็บปวด ความลังเล ความคิดมากว่าเราจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร และเมื่อไหร่ที่เราจะเจอ เพราะฉะนั้นปล่อยอะไรให้มันไร้กังวล ให้มันโฟลว์นะคะ ให้มันมีความสุข เพราะเมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขมากๆ และเดินไปยังเป้าหมายเส้นทางนั้นที่ต้องการ คุณจะประสบความสำเร็จมากๆ และคนคนนี้ค่ะ เขาเป็นคนที่ มั่นคง คนที่รักแท้ เขาจะ take time ค่อยๆ take time กับเรา ค่อยๆใช้เวลากับเรา ความรู้สึกสั่นคลอนในเรื่องของการ take time ความสัมพันธ์มันมีอยู่แล้ว ความคิดมาก ความกังวล ความนิ่งอะไรก็แล้วแต่ แต่เราจะผ่านจุดนั้นไปได้ ต่อเมื่อเรามีความเข้มแข็งและความหนักแน่นพอนะคะ นั่นคือ ใช้เวลากับความสุขของตัวเองนะคะ ให้มีพลัง สูดลมหายใจเข้าลึกๆให้มันกว้าง ให้มันอะไรที่เต็มปอด ให้มันมีแต่ความ energy พลังงานแห่งความสุขแล้วก็สดชื่น แน่นอนคนเรามีความทุกข์แล้วก็ความ คิดมากความกังวล แต่สิ่งนั้นนะคะ มันจะทำให้รู้สึกว่า ผ่านไปได้ต่อเมื่อเรามีพลังงานและ energy บวกที่มีความสดชื่น แล้วสดใสและมีความสุขอยู่เสมอ ปล่อยอะไรที่มันทุกข์ที่มันกังวลทิ้งเอาไว้นะคะ และคุณจะเจอความมั่งคั่งและความ ร่ำรวยนะคะ ที่เข้ามาถึงนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่คิดมากคิดเยอะเหมือนกัน แต่ว่ามีความชัดเจนในของตัวเองแน่นอน เมื่อถึงเวลาที่มันใช่ มันจะลงตัวนะคะ คนกองที่1 ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ มาส่องพลังงานให้เช้าๆวันนี้กับ topic ของเรานะคะ ความจริงของความรักจะปรากฏขึ้น นะคะ ในไม่ช้านี้เป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ความจริงของความรัก ที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้นะคะ เรามาดูซิ ความจริงของความรักที่จะปรากฏขึ้นในไม่ช้านี้ของคนกองที่2ความจริงของความรักค่ะ The Chariot นะคะ โอ้โห คนนี้นะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา มีความมุ่งมั่นมากนะคะ มุ่งมั่นมุทะลุและจริงจังมากๆค่ะ คุณจะได้พบเจอใครที่เป็นคนที่แตกต่างจากคุณ คนทางไกลนะคะ เข้ามาจีบคุณนะคะ อย่างรวดเร็วกระทันหันเลยนะคะ อย่างความแบบ พูดว่าชอบก็ชอบ พูดว่าจีบก็จีบนะคะ รุกมากๆเลยทีเดียวนะคะ เขาจะรู้สึกว่า เข้ามาจีบคุณแล้วก็พบเจอกับคุณนะคะ เขาจะไม่ยอมถอยเลยนะคะ คนคนนี้ที่คุณจะได้พบเจอ สี่ไม้เท้า การแต่งงานนะคะ จะมีคนทางไกล คนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษานะคะ เดินทางเข้ามาพบเจอกับคุณ เข้ามาจีบคุณ จีบจนกระทั่งได้แต่งงานเลยทีเดียวนะคะ สี่ไม้เท้าที่สวยงามมากๆ เขาจะปฏิบัติคุณให้เหมือนกับเจ้าหญิง เจ้าชายนะคะ แล้วก็มีช่วงเวลาแห่งความสุข ความหวาน ความโรแมนติกกันอย่างแน่นอน คนคนนี้นะคะ ถ้าบอกว่าชอบแล้ว เจอคนที่ใช่แล้ว ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดค่ะ มุทะลุมากๆ แล้วก็ จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้แต่งงานอย่างแน่นอนนะคะ ไพ่สวยงามมากๆ คุณจะได้แต่งงานนะคะ ความจริงของความรักที่จะปรากฏขึ้น ในไม่ช้านี้นะคะ 10 ดาบ ความเจ็บปวดเสียใจอดีตที่ผ่านมา มันจะจบลงไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะเคยผ่านเรื่องราว เจ็บปวดปางตาย หรือว่าเจียนตายแค่ไหน ความเศร้าความอะไรแค่ไหนอะค่ะ แต่คุณรู้ไหมว่ารักแท้คุณจะได้แต่งงานกับรักแท้ แล้วก็เป็นรักที่มีคุณค่ามากๆ ความเจ็บปวดเสียใจนั้นจะจบลง เพราะคนคนนี้จะเข้ามา support ความรู้สึก ความรัก ความมั่นคง ซื่อสัตย์ เคารพ แล้วก็ให้เกียรติคุณมากๆค่ะ เพราะไม่เช่นนั้นจะไปถึงการแต่งงานไม่ได้นะคะ ความเจ็บปวดเสียใจจะจบลงค่ะ Prince of Swords นะคะ เด็กถือดาบ คุณจะได้พูดคุยนะคะ กับเขาคนนี้ การติดต่อสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขา และ อาจจะได้พบกันติดต่อกันออนไลน์นะคะ แล้วก็ได้มาเจอกันก็ได้ Prince of Swords แล้วก็ Princess of Swords นะคะ โอ้โห ได้ทั้ง เด็กถือดาบนะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ เหมือนกับว่า เป็นเหมือนกับว่ารอคอยการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ รอคอยการเคลียร์ รอคอยการพูดคุยกัน คุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขาทางออนไลน์ คุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากคนทางไกลคนนี้ที่เข้ามาพูดคุยและจบปัญหาเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างลงนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ คุณจะได้แต่งงานนะคะ สี่ไม้เท้า คือแบบคุณอาจจะได้เจอใครที่แตกต่างจากออกไป เจอใครแตกต่างจากเดิมที่ทำให้คุณมีความสุขมากๆ มีความสุขได้มองเห็น เรื่องราวของความรักนะคะ เรื่องราวแห่ง อนาคตในการแต่งงาน คุณจะรู้สึกว่าคุณรู้สึกได้ฟีลของการใส่ชุดเจ้าสาว การได้แต่งงาน การได้มั่นหมาย การได้จดทะเบียน เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามีความแตกต่างจากคนอื่นนะคะ ทั้งความมั่นคง คำพูดการกระทำนะคะ แล้วก็ความชัดเจน มันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้น มีการพูดคุยเกิดขึ้น เคลียร์ แล้วก็ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะมาทำ healing จิตใจคุณให้รู้สึกมั่นคง แล้วก็มีความสุขมากขึ้น เพราะว่าคุณจะได้แต่งงานจากคนที่แตกต่างจากคุณออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าการแต่งงานครั้งนี้เป็นอะไรที่เป็น ทางไกลหรือต่างชาติอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จมากๆ และมีความสุขมากๆเลยนะคะ The Chariot อย่างที่บอก ต้องใช้เวลานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลา เราก็ดูก่อนว่าใช่หรือไม่ใช่ คุณอาจจะเจอใครเข้ามารุกและจีบคุณมากๆ แล้วก็ถึงขั้นแต่งงานแบบรวดเร็วก็ได้ หรือบางครั้งบางคู่บางท่านอาจจะต้องใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือให้มันเป็นค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ อะไรที่มันได้มายากมันก็จะมีคุณค่านะคะ ได้มาง่ายมันก็จะเสียใจแล้วก็ เจ็บปวดใจนะคะ นี่คือความจริงของความรักที่จะปรากฏขึ้น ในเร็ววันนี้นะคะ The Chariot และก็สี่ไม้เท้านั่นเอง คุณจะ ได้เจอกับใครที่ต่างออกไปนะคะ The Chariot นะคะ แล้วก็ได้แต่งงานนั่นเองคนกองที่2นะคะ ถึงแม้ว่า อดีตที่ผ่านมาจะเป็นยังไง แต่ความเจ็บปวด ความสุข ความเศร้ามันจะจบลงอย่างแน่นอนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ฟังไว้เป็นพลังงานนะคะ Take Spy Action นะคะ รับพลังงานแห่ง แรงบันดาลใจหรือว่า ทำตัวเองให้แบบ active นะคะ หรือว่าทำอะไรที่แบบให้มีพลังอะค่ะ มีพลังมีแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆ มันจะทำให้เรามีความสุข และให้เรามีพลังงานแห่งบวก เพื่อจะก้าว และเป็นสิ่งอะไรที่ต่อต้านสิ่งลบๆออกไปจากชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นอะไรดีๆ แล้วก็เป็นความสุขนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ความจริงของความรักที่จะปรากฏขึ้นในเร็ววันนี้นะคะ เรามาดูซิคืออะไรนะ ออกมาแล้วนะคะทุกคน 5 ดาบแล้วก็ 6 ดาบนะคะ คุณจะได้พูดคุยนะคะ เคลียร์ปัญหากับใครคนใดคนหนึ่งนะคะ การติดต่อสื่อสาร การพูดคุย การเคลียร์นะคะ เหมือนก็กับว่าเป็นการรอคอยนะคะ ที่จะได้เดินทางมาพบเจอกันนะคะ 10 ถ้วย คุณจะได้แต่งงานแล้วคุณจะได้มีครอบครัวอุดมสมบูรณ์ความสุขสมหวังรอคุณอยู่นะคะ เห็นไหมคะ 10 ถ้วย ความสุขมากๆเลยนะคะ คุณจะได้เจอใครคนใดคนหนึ่งที่เข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณนะคะ แล้วก็คนคนนั้นเป็นคนทางไกลนะคะ เป็นคนทางไกล เป็นคนอยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งนะคะ หรือเป็นคนที่มีความต่างจากคุณอะไรก็ตามนะคะ ทางไกลคนคนนี้ค่ะ เขาจะเข้ามา คุณจะมี การได้เคลียร์ปัญหาจบไปนะคะ เหมือนกับว่าอดีตที่ผ่านมาคือจบ แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะ ที่เป็นคนทางไกล คนคนนี้จะไม่ทำให้คุณต้องลำบากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมายแค่ไหนค่ะ เขาก็จะยังคงที่จะ เคียงข้างเคียงคู่กับคุณนะคะ ไปจนถึงฝั่งฝันคือการแต่งงาน การสร้างครอบครัว การมีลูกนะคะ มีลูก2คนที่คุณฝันไว้ แล้วก็ได้แต่งงานได้อยู่ในที่ที่ธรรมชาติ ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวังนะคะ ความโรแมนติกของชีวิตคู่บั้นปลายชีวิตของคุณนะคะ คือการแต่งงานการสร้างครอบครัวนั่นเองนะคะ คุณจะได้แต่งงานกับคนที่เป็นคู่จริงๆนะคะ ที่ผ่านอุปสรรคเรื่องราวความรัก คนคนนี้จะปกป้องดูแลและก็เทคแคร์คุณนะคะ เด็กถือเหรียญมันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นได้ เป็นโอกาสที่เข้ามาใหม่นะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบมั่นคงอะค่ะ ช้าๆ แต่มีความมั่นคงจริงๆนะคะ คนคนนี้เก่งในเรื่องของการคิดนะคะ การคิด การทำอะไร การหาเงินนะคะ การวางแผน การทำอะไรได้ดี The Tower มันอาจจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆ หรือมันอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็ว หรือคุณอาจจะได้เจอใครบางคนที่รู้สึกว่าตกหลุมรักกันอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว และแน่นอนนะคะ ไพ่ออกมาเตือนว่า ช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป แต่มีความมั่นคง แต่ถ้าอะไรที่มันรวดเร็วมันจะพังทลายลงไปนะคะ ขออีกหนึ่งใบ ขยาย The Tower นะคะ <laughs> ขยาย The Tower นะคะทุกคน The Sun ไพ่สวยงามมากๆนะคะ The Sun นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน คุณจะได้แต่งงานนะคะ เป็น passion ของธาตุไฟ คนคนนี้อาจจะมีความแตกต่างกับคุณ ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอายุ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาอะไรก็ตามนะคะ แต่คุณจะได้เหมือนกับกำเนิดเกิดใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ การสร้างครอบครัวที่อบอุ่น ความสุขสมหวัง คุณจะได้มีบุตรอย่างที่คุณต้องการ นั่นคือ อย่างที่บอกค่ะ The Tower แล้วก็ The Sun ออกมาคู่กันนี้หมายถึงคุณอาจจะได้ความพัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็ว หรือว่าได้เจอกันอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์การตกหลุมรักกันอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวเป็นอะไรที่เราสามารถ มันคิดว่ามันรู้สึกว่าใช่ แต่เราจะต้องใช้ใจของเราค่อยๆดูด้วยค่ะว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่จริงๆแค่ไหนนะคะ The Sun ออกมาว่าคุณจะได้พบเจอกับใครคนใดคนหนึ่งที่มีความมั่นคงมากๆ แล้วก็ได้พบเจอแล้วก็ได้เริ่มต้นกันนะคะ มันจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวความสุขนั้นที่จะเกิดขึ้น แต่มันจะเป็นความสุขที่ช้าๆค่อยเป็นค่อยไปแล้วมีความมั่นคง แน่นอนมันจะมีการ take time เกิดขึ้น มันจะมีการทดสอบกันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าการต้องรอคอยต้องการรอคอยที่ต้อง ติดต่อสื่อสารการเคลียร์การรอคอยมาพบเจอกัน เพราะว่ามีอุปสรรคห่างไกลหรือว่าอุปสรรคอะไรก็ตามแต่มันจะเป็นช้าๆมั่นคง แล้วก็ ช้าๆมั่นคงสัมผัสและจับต้องได้เป็นโอกาสที่เข้ามาใหม่ คุณจะได้พบเจอกับใครที่มี passion ของความเป็นผู้นำของความเป็นฮีโร่หรือว่าเป็นสุภาพบุรุษที่จะเข้ามา สร้างความสัมพันธ์ที่มันอาจจะต่างหรือแตกต่างจากคนอื่นออกไปทำให้คุณรู้สึกว่ามันรวดเร็วมันมหัศจรรย์มันน่าทึ่งมากๆนะคะมันรู้สึกว่า มันเร็วแต่จริงๆแล้วเวลาที่เรารอคอยกว่าจะได้เจอค่ะมันช้าเหลือเกินนะคะเมื่อไหร่ที่มันเกิดอะไรอย่างกระทันหันที่เราแบบ ตกหลุมรักหรือว่าชอบใครขึ้นมาตกหลุมรักหรือว่า รู้สึกว่าเจอคนที่ใช่มันจะเร็วนะคะมันจะเร็วเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ ความจริงของความรักที่จะปรากฏขึ้นในเร็ววันนี้คือการได้แต่งงานสร้างครอบครัวกับคนทางไกลคนคนนี้มีความมั่นคงมากเพราะว่ามองหาความรักที่ serious relationship จริงๆนะคะและ The Sun ก็ออกมาบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของครอบครัวและการแต่งงานและก็ทุกๆเรื่องเลยทีเดียวนะคะเขาจะเข้ามา support คุณนะคะ Cool your emotions นะคะ แน่นอนนะคะอยู่กับพลังงาน ที่แบบ ที่ดีที่สุดของเรายอดเยี่ยมของเราที่เจ๋งของเรานะคะอยู่ในโหมดที่เป็นตัวเราแล้วก็ ใส่ power ที่มันเป็นพลังงาน action active บวกๆเข้าไป ความสุขพลังใจของเรามันจะออกมาจากตัวเรานี่แหละค่ะ แล้วจะทำให้เรามีความสุข มีพลังที่จะทำนู่นทำนี่ แล้วก็ปล่อยให้มัน flow ไปกับกาลเวลานะคะ อะไรก็แล้วแต่ เพราะอะไรที่ใช่มันก็จะใช่ อะไรที่ไม่ใช่มันก็จะหลุดลอยไปนะคะ คนกองที่ 3 ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ